นะครับ ครับ วันนี้นะครับพี่น้อง สามสี่หมู่บ้าน แล้วก็เดินทางมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมวัดเก่าประสุขวันออกพรรษานะครับ ตักบาตรเทโว วันนี้ ก็รู้สึกว่ามาหลายท่านนะครับ มาหลายท่านลูกหลาน <laughs> สำหรับขั้นตอนนะครับ แล้วก็ วันออกพรรษานั้นนะครับ ทำไมถึงเรียก ถึงพูดว่าวันออกพรรษา เดี๋ยวพ่อมัคคทายกสมาน พิมพ์เงินนะครับ จะมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับ ทำไมถึงมีวันนี้ นะครับ หลังจาก พระคุณเจ้านั้นนะครับ ได้เข้าพรรษา 3 เดือนกันนะครับ เดี๋ยวด้านบน
ไหว้พระ ไหว้พระ จุดธูปเทียน
ญาติโยมและพระภิกษุสงฆ์สามเณรตั้งใจกราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ครับ นำ
ครับ ต่อไปก็จะได้
ใส่บาตร
ใส่บาตรนะโยมนะ รอบแรกก็ที่เคยใส่กันมานะโยมก็ใส่เป็นปัจจัย แล้วก็เป็น เริ่มทางด้านขวามือก่อน
ก็ได้มาทำบุญที่นี่ทุกปีนะครับ ซึ่งวัดบ้านประสุขนะครับ ก็เป็นหลักผลที่สาธุชนจะได้ร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมเพรียงกันในวันนี้ เหลือ หนึ่ง สอง สาม ลำดับแรกก็จะเป็นการใส่บาตรเงินนะครับ เป็นปัจจัยถวายที่พรรษาหรือว่าตามโบราณเรียกว่าวันตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ อันที่จริงแล้วก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันซึ่งกันและกัน คือการบอกกล่าวเล่ากันนะครับ ได้แนะนำติเตือนกันได้นะครับ เป็นโอกาสที่พวกเราทั้งหลายวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ภาวนาต่อกันนะครับ ญาติโยมก็จะได้ภาวนาต่อพระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้าเองก็จะได้ภาวนาต่อซึ่งกันและกัน และก็กับญาติโยม ซึ่งเราจำพรรษาหรือว่าทำบุญร่วมกันมา 3 เดือนนี้ อาจจะมีการขาดตกบกพร่อง หรือว่าการประพฤติไม่ถูกอกไม่ถูกใจ ในรอบแรกหรือว่าต้นแถวนี้ก็ใส่บาตรเสร็จแล้ว ในรอบที่สองก็ขึ้นไปยังศาลาการเปรียญนะครับ เพื่อได้เตรียมประกอบการที่จะถวายจตุปัจจัย แล้วก็ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งก็ พี่น้องมาร่วมหลายท่านด้วยกันนะครับ พี่น้องบ้านเรานี่มีศรัทธาทางพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมา ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นแบบอย่างพี่น้อง ใครอยู่ว่างๆ หาเข่งมาอีกเด้อ เอาเข่งมาสับเปลี่ยนด้วยนะครับ
เธอหยิบนะ น้องจะได้ หยิบทีละนั่น องค์ละรูป เดี๋ยว รอ
เดี๋ยวพี่น้องยังอยู่หลายท่านด้วยนะครับ ยังรอใส่บาตรขนมข้าวต้ม ที่คนไหนอยู่ข้าง
องค์ละรูปใส่แล้วก็
ทางครัวโรงอาหาร ขอให้นำเข่งมาอีกด้วยนะครับ หรือว่าหม้อใหญ่ก็ได้นะครับ มาสับเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่งยังอยู่อีกยาวไกลเหมือนกันนะครับ ในรอบที่สองนี่พี่น้อง โอ้ ขออนุโมทนาบุญกุศลกับพี่น้องนะครับ นำข้าวต้มขนมนะครับ ข้าวปลา
ขยับมา
ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ในการทำบุญในวันนี้นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุ
องค์สุดท้าย
กับพี่น้องที่มาตักบาตรทำบุญ
น้องไหนฮะ
ที่ลานวัดพระตกในปีนี้นะครับ
ให้กับปู่ย่าตายาย ก็เพื่อเอาบุญเอากุศลอุทิศให้กับปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้นแล้วหลังจากที่ญาติโยมนะกรวดน้ำรับพร ให้ตั้งใจเรียกปู่ย่าตายายนะ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ให้เรียกชื่อให้ท่านรับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ส่วนใครจะเห็นด้วยตาตัวเองหรือสัมผัสได้ด้วยตาตัวเองก็ให้เอาบุญกุศลที่เราได้ทำนี่แหละ อนุโมทนาอุทิศให้แก่ท่าน อันนี้คือความสำคัญของวันออกพรรษา และก็วันเทโวโรหณะที่เราได้ประพฤติปฏิบัติกันมา ซึ่งจริงๆ อาตมาภาพนี่ตั้งแต่บวชมามีโอกาสแค่สองครั้งที่ได้มาตักบาตรออกพรรษาที่บ้านเรา ก็คือบวชพรรษาแรก แล้วก็พรรษานี้ที่มาอยู่เป็นเจ้าอาวาส ก็อาจจะยังงงๆ นิดนึงนะโยม เพราะว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะโยม ใส่บาตรเหมือนกัน แต่ว่าวิธีปฏิบัติต่างกัน บางที่ก็จะใส่ข้าวสารก่อน แล้วก็ถึงใส่ขนมข้าวต้ม บางที่ก็ใส่ขนมข้าวต้มอย่างเดียว มันก็ต่างกัน แต่ว่าบ้านเราอาตมาภาพได้เห็นแล้วนะว่าทำแบบไหน ปีต่อๆ ไปก็อาจจะเพิ่มนะโยม จริงๆ ปีหน้านะโยม เดี๋ยวต้องหาคนแต่งเป็นเทวดาเป็นนางฟ้านะโยม แต่งเป็นยมทูตนะโยม เราจะได้ศึกษาได้เห็นนะโยม ได้เรียนรู้นะ วัฒนธรรมประเพณี ฉะนั้นแล้วในส่วนของความเป็นมาและความสำคัญนะ ในการทำบุญของวันตักบาตรเทโวโรหณะ กับวันออกพรรษานะโยมนะ อันนี้ก็ได้พูดให้ญาติโยมฟัง ส่วนในเรื่องนะที่ทางวัดจะได้ชี้แจงนะกับญาติโยมนี่มีอยู่สองสามเรื่องนะโยม เรื่องแรก วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā Saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ขอเชิญกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันทุกท่านเจ้าค่ะ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.